วาดอะไรมาให้เพื่อนดู ตั้งดีๆลูก วาดอะไรครับผม
บ้านรถ
รถเหรอ รถอีคิวสีอะไรครับผม สีส้ม รถคันนี้นั่งได้กี่คนเอ่ย ฮะ เยอะกว่านั้นได้ไหม ได้กี่คน ได้กี่คนครับ
ชายก็ได้
ได้4คน และอะไรสีแดงๆน่ะ อะไรสีแดงๆ
ล้อ
ล้อเหรอ โอ้ ล้อรถคันนี้สูงจังเลย มีกี่ล้อเนี่ย ล้อมีกี่ล้อครับ
สองล้อ
4ล้อ รถมี4ล้อ จริงหรือเปล่าเพื่อนๆ จริง โอ้ แสดงว่าบ้านทุกคนมีรถยนต์ใช่ไหม
ได้
4ล้อ และมีอะไรอีกไหมครับ
มีไฟ
มีท่อ โอ้ รถอะไรมีท่อ รถซิ่งเหรอ ฮะ รถแข่งเหรอ รถซิ่งเหรอ
โยก
มีท่อที่ดังแรงๆเหรอ ดังแรงเหรอ
ห่วยคนแหงเหยียบไปแบบแห้ง
โอ้ ท่อดังแรงเลย
สองเกียร์สอง
อ้าว ดังแรงและ
สามเกียร์สาม
อ้าว ทำแรงๆไม่ได้นะลูกนะ ผิดกฎหมายนะ พอดีพอดีนะครับ
ถ้าใครเหยียบแต่มันจะผิด
เดี๋ยวตำรวจจะจับ ต้องให้พอดีพอดี มีอะไรอีกไหมครับ EQ เพื่อนๆชอบภาพของ EQ ไหมครับ
ชอบ
ใครชอบภาพของ EQ ตบมือให้ EQ หน่อย ชื่อเด็กชายเลยครับ
เด็กชายนิเทศ
นามสกุล ลำพุทธา ชื่อเล่นอะไรครับ
น้องคิวครับ
ชื่อเล่นน้อง EQ วันนี้ EQ วาดภาพอะไรมาให้เพื่อนดูครับ
ประเทศ
ธงชาติไทย มีอะไรอีกลูก
ต้นไม้
ดวงจันทร์ โอ้ ดวงจันทร์สีส้มเหรอ โอ้ ดวงจันทร์ของอติเทพสีส้มนะ วันนี้นะโมนั่งดีๆครับ มีอะไรอีกนะโม เวลานะโมพูดเพื่อนก็ตั้งใจฟังนะโมนะ เวลาที่เพื่อนนำเสนอเราก็ต้องตั้งใจฟังเพื่อนนะครับ อีคิว ตั้งใจฟังเพื่อนครับ อย่าเล่น อย่างเล่นของเล่นอย่างอื่น มีอะไรอีกลูก บอกเพื่อนเลยครับ
ต้นไม้
ต้นไม้ของหนูสีอะไรครับน่ะ
สีเขียว
สีเขียว มีอะไรอีกครับ
น้ำ
น้ำ โอ้ น้ำเหมือนนโมเลย น้ำสีอะไรครับ
สีฟ้า
สีฟ้า มีอะไรอีกไหมลูก
ไม่มี
หมดแล้ว
หมดแล้วเราวิ่งถ่ายรูปหน้ากัน
เพื่อนชอบสีฟ้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปยืนตรงที่เดิมก่อนลูก อย่าเพิ่ง ยังไม่เสร็จเลย เพื่อนๆชอบภาพของอติเทพไหมลูก ชอบ ตบมือดังๆให้เพื่อนหน่อย เก่งมากค่ะ วันนี้กีตาร์วาดภาพอะไรมาให้เพื่อนดู มีอะไรบ้างคะ ชี้ให้เพื่อนดูสิคะ มีอะไรบ้างลูก ฮะ
และต้นไม้ด้วยต้นไม้
ไหนต้นไม้ ต้นไม้ของหนู ไหนชี้ให้เพื่อนดูหน่อย ไหนต้นไม้ ไหนต้นไม้ชี้ก่อน ต้นไม้สีอะไรครับ สีอะไรครับ ต้นไม้ของกีตาร์สีเขียว มีอะไรอีกครับ สีส้มๆคืออะไรลูก สีส้มๆคืออะไรครับ สีส้มๆคืออะไรล่ะ สี orange น่ะ สีส้มอ่ะ หนูวาดอะไรมาครับ มีอะไรอีกไหม ฮะ มีอะไรไหมลูก
ข้างล่าง
นี่อะไรอ่ะ
ไฟตรงสีส้มไหมสีส้ม
อ้าว อีคิวบอกว่าไฟก็สีส้มนะ อะไรสีส้มอีกนะ อะไรสีส้มอีกนะโม ดอกไม้สีส้มได้ไหม
ได้
ดอกไม้ flower สีส้มก็ได้ มีหลายๆอย่างสีส้มใช่ไหมคะ
เฮ้ยเด็ก เด็ก
อันนี้คืออะไร เหมือนอะไร
เหมือนฟัน
อ๋อ เหมือนฟัน โอ้ ฟัน
มันขยับ
<laughs> ฟันยักษ์เหรอ
นี่ไงฟันยักษ์ที่ต้นฟันยักษ์
อ๋อ เหรอ ฟันยักษ์ โอเค สำหรับวันนี้ กีตาร์ก็วาดรูปอะไรครับ ต้นไม้ สีส้ม วาดรูปสีส้มๆมาด้วย และเพื่อนๆบางคนก็เห็นว่าเหมือนดอกไม้ เหมือนไฟ บางคนก็บอกว่าเหมือนฟันเลย ใครชอบ
หอม
โอ้ ชอบทุกคนเลย ตบมือดังๆให้กีตาร์หน่อย ขอบคุณครับ